สวัสดีค่ำวันศุกร์ค่ะ
อืม
สาวบ้าน CuestHouse เตรียมพักผ่อน
เวลาเวลาก็ไปได้แล้วแหละ
วิ่งเลยปะทู เสาร์อาทิตย์เตรียมหยุดพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็จะร่าเริงหน่อยทั้งคนทั้งแมว
เวลาดูตาหน่อยสิคะตาเป็นไงบ้าง
นี่นะคะ
ตาใสแล้ว
เปิดตัวด้วย วิ่งอีก
ตาใสแล้วตาใสแล้ว
แต้มบุญนะคะ ส่วนพี่กวักก็จะนัวเนียรักคนมากนะคะ ช่วงที่เพิ่งขึ้นมาอยากให้ลูก อู้เบลล่า
โอ้โหเกือบโดนเหยียบอะเธอกว่ามาอยู่ตรงนี้
ทุกคนแข็งแรงแล้ว สวัสดีเบลล่า หลังจากแอ้วแอ้วหลังจากต้องพักนะคะ แยกนิดนึง เพราะว่าดูมีน้ำตา แล้วก็ดู จมูกเปียกๆอ้าวโอ้
แอวเสียง โอ้โห
ก็เลยจับแยก
เสียง
นะคะ อยู่2วัน3วันวันนี้ก็คือกับมีแค่4ตัวนะคะ
อืม
ที่ดูแข็งแรงปกติก็เป็นปาร์ตี้เหมือนเดิม ส่วนที่ดูมีตาเจ็บก็จะแยกเก็บก่อนเนาะ
เธอขาขาขาคิดถึงค่ะ
เนาะ เนาะ ปลาทูขา นี่นะคะ แทมมี่นะคะสาวสวย
มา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 ของกินมาของกินมา
เชิดเชิดเดินเดิน
รอบค่ำรอบค่ำตรงนี้ทำคะแนน
ใครคะอ๋อ นี่เธอเรียกฉันเหรอ แล้วก็คนนี้ คนนี้พอตเตอร์นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยลมกับใครนะคะ เพราะว่าพี่ใหญ่นะคะ หนุ่มน้อย เป็นหนุ่มใหญ่ละ จะมีไล่ตีโอล่ากับบาลานิดนึง
รูปหน่อย ไม่ค่อยได้รูปเลยเลยเนี่ย
เลยต้องแยกกันก่อน ค่ะบาลาเดี๋ยวรูปนะ ขอ อ้าว คนนี้ก็ตาม อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ขอถ่ายรูปติ่มซำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมารูป สวัสดีค่ะติ่มซำ รอบนี้ไม่ยิ้มหวานแล้วนะคะ ทำหน้าแบบ
เดี๋ยวได้เปลี่ยนน้ำต้องเปลี่ยนน้ำพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนน้ำในกระมัง
นิ่งๆ ติ่มซำก็ยังสบายดีแล้วนะคะ นี่ปล่อยละ
เบลล่ามามาหม่ำลูกมาเดี๋ยวเอาปลาปุ๋ยแต่ละตัว
เอามามาลุงเรียกละอ่ะ มาหาป้าหมดเลย ป้าไปหาลุงแล้ว เดี๋ยวลุงบ่นป้า ลุงน้อยใจ มาหาแค่3ตัวนะคะ
อันนี้คือจังหวะถ้าอยากจะลูบแต้มบุญได้นะครับต้องจังหวะนี้อดไม่ทัน
อ่าฮะค่ะ เอาอดเลย ป้ามามั้ง เพราะว่าเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหว
ใช่ อ่ะดูนะเดี๋ยวรอพี่ก่อน
มาดูนะคะ ลุงเขาจะ โชว์ความใกล้ชิดนะคะ อ๋อ จับได้นิดนึง อ๋อ จับแบบฝืนใจนะคะ
เมื่อกี้รูปได้ตั้งนาน
จับแบบฝืนใจฉัน เอาเหรอ ไม่ได้ถ่าย
เออ
ลุงรูปได้นานแล้ว
เอาตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
วันนี้ให้อ้อนมา
เนียน
ไปกินกันก่อน เดี๋ยวป้าลูก
เหลือโจลี่
ใช่ โจลี่นี่มา ชอบมันเดินผ่านนะคะ โจลี่ แต่ว่าไม่ให้จับนะ เดินผ่าน ถ้าเต็มที่ฉันอยากมาดม ฉันจะมาดมเอง แต่เธอไม่ต้องจับฉัน ค่ะ แมวทุกตัวรอบ้านนะคะ มี character ต่างกันนะคะ สนใจตัวไหนทักได้นะคะ น้องน่ารักทุกตัวนะคะนี
นี่รอยัลคานินแน่เลย ทำไมมากินกัน
่
รอยัลป่ะหรืออะไรเพลิน่าอ๋อเพลิน่า
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพลาน่าค่ะ แต่ว่าปุ๋ยผสมค่ะ
ใช่
เขาก็จะชอบหน่อย
ผสมเพลิน่าให้ในนี้ด้วย
ใช่ใช่ผสมให้หมดเลย
อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะที่มันกลมๆตัวน้ำใหญ่ๆอ่ะ
อันนั้นไม่แน่ใจ จำยี่ห้อไม่ได้ซองขาวๆ
อืม
ก็จะผสมใช้วิธีผสมนะคะ เด็กๆจะได้เจริญอาหารหน่อย
โอล่าอย่าออกมาเล่นมาดูโอล่าหน่อยเร็ว
โอล่า เดี๋ยวได้ดูซิ
โอล่า
ว้าย
อย่าเพื่อน
นั่นไงออกมาเล่นนั่นละมือออกมาแล้ว
อืม อารมณ์อยากเล่นกับเพื่อนแหละ
<laughs> สะดุ้งกันเอง
ตาเขาก็ดีขึ้นนะ ใสใสขึ้นเยอะมากแล้ว
ค่ะ
แค่ไม่มีน้ำตาแล้ว
โอเคค่ะหวัดดีจาก
เมียว
บ้าน CuestHouse ค่ะ เหมือนสถานการณ์กลับมาสู่ความ ปกติป๊าป๊าถ่ายครีมนวดกับแชมพูยังเมื่อกี้
ไปแล้วอันนี้ยังมีขี้ตาอยู่ไหมใกล้โอล่ายังมีขี้ตาอยู่
ถ่ายแล้วนะคะมีคลิป โอล่ายังมีขี้ตานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผู้ปกครองโอล่าจะมาเยี่ยมนะคะ
แม่ แม่มาหา
คุณมุกก็ จะเก็บทุกตัวให้โอล่าเดินคนเดียว
อ๋อ
ดีไหม
ได้ยังไงก็ได้
ใช่ เพื่อที่จะได้แยกอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวขอ แล้วก็พอตเตอร์เดินรอบต่อไปเนาะ โอเคค่ะ Good night จากบ้าน CuestHouse ค่ะ โอ้โห สบายวันศุกร์ดูท่านะคะ จบด้วยความหล่อนะคะ กินเสร็จก็จะ นี่ค่ะ ทำความสะอาด ชิลๆนะคะ สบายๆโอ้ยดูหางเบลล่า เบลล่าทำอะไร ค่ะ Good night ค่ะ จบด้วยหนุ่มหล่อกวักทองนะคะ มาเข้ากล้อง ให้ชมความหล่ออยู่นะคะ
แอบ จะแอบแตะโจลี่
โอเค ค่ะ Good night จริงๆแล้วค่ะ
โจลี่ จึ๊บ
ส่งเข้านอนจากเด็กๆบ้าน CuestHouse ค่ะ
แตะ